สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร กกกยไฟ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยเฮงลุงเรื่องรวยเจอได้น้องอันพารวย กับคุณลุง ที่ย้ายตายนั่นแล้วมาบอกเลขนะครับ ถือสองงวดซ้อนแล้วนะครับนี่งวดที่สามนะครับ งวดนี้เพิ่นก็บอกอีกแล้วนะครับงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่บอกได้แค่นี้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมจัดให้เป็นคลิปเพื่อใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับสิภาพไปตามแนวทางเลขผีย่ายเถ่านะคะผีย่ายเถ่าบอกสองงวดซ้อนนะคะ ถูกงวดที่ผ่านมานี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งตรงๆนะคะห้างเดียวโคโลนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สามบอกอีกแล้วนะคะ บอกอีกแล้วจะเป็นตัวใดนนทิยาจะพาไปสัมภาษณ์พี่ลุงนะคะ พี่ลุงคนที่ให้ข้อมูลดีที่สุดเลขหางเดียวเลขผีย่ายเถ่านะคะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ยายยายเพิ่นเสียหรอบอกพี่
อันยาย ยายเราเสียแต่ตาหน่อยๆ
ค่ะ
โอ้ติดตามไม่ที่บอกหวยนะบอกเอ้ยเขาไปเบิ้งจ้ะ
ค่ะ ค่ะนนทิยาค่ะนนทิยาค่ะ
อ่า มาที่นี่มาเจอตัวจริงแล้วนะคะนนทิยาพารวยเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ คนกิ้งลุก
พอดี อ่า พี่เขยกับพี่สาวเกษียณแม่นบ่
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็เลยมาอยู่บ้านดงเสือหมู่นึง
ค่ะ
เลยย่างตลาดละ
ค่ะ
มาที่นี่แล้วเลยมาจุดธูปกลางแจ้งส่วนเนี่ย
ค่ะ
บ้านมันมาอยู่บ้านนะเด้อว่าซั่น
ค่ะ
บ้านนี้มาอยู่บ้านแล้วบ้านนี้บ้านนี้ แม่ยายทุ่มนี่เป็นแม่ของอีพ่อ
ค่ะ
บ้านนี้ แม่ยายแม่ยายพ่อมนี่เป็นแม่ยายของเรา
ค่ะ
เราตายแต่ตาเราเป็นเด็กน้อยพนละ บ้านนี้พี่เคยก็ไปสาวเลยไปจุดธูปที่หน้าบ้าน
ค่ะ
หลังจากนั้นมาบัดนี้ผีแม่ยายเริ่มมาเข้าฝัน
ค่ะ
มาเข้าฝันที่พ่อพ่อก็เมาเหล้าเด้อมื้อนั้น
ค่ะ
ก็เลยว่าท้อนฟังไอ้โซ่บักลูกเขยแม่มันนั่นมันเคลื่อนมันบอกว่าว่าว่าเป็นแม่ให้โชคมันแน่
ค่ะ
อันตอนบางเลขออกสองหกคุณแม่
ค่ะบ่
งวดงวดคุณแม่
บ่ทันโดน
อ่าบัดนี้เอาไปเอามาก็เลยว่าไอ้มันสองหกเมื่อใดแล้วเมาเราก็เป็นยางไปหาน้องสาวแล้วซ้อนน้องสาวแล้วแม่ยายซ้อนอันลูกชายแล้วเป็นพยาบาลต่อจากพ่อเขาเป็นพยาบาลอดีตพยาบาล
ค่ะค่ะ ค่ะ
บัดนี้ซ้อนที่แม่ยายเฮามาบอกเลข อันสองหกว่าสั่น ว่ายางมามาที่สองกันยายสองหกเมื่อสามเมื่อสี่เมื่อ
อืม
ผียังให้มาบอกเขาเมาเหล้าว่าสั่นว่า
อืม
ซื้อไว้จักหน่อยก็ได้ว่าสั่น
ค่ะ
บัดนี้ยายซ้อนก็เลยถือร้อยหนึ่งพี่เคยก็มาถืออีกร้อยหนึ่งล่ะบัดนี้งวดสองมาบัดตะเลขออกได้
ค่ะ
สองมื้อ
ค่ะ
เลขออกได้สองมื้อก็เลยว่าตื่นขึ้นมาที่ลาแม่ยายมาบอกอีพ่ออีกแล้วอันหนึ่งแปดบางเลขออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ออกแปดหนึ่งงวดล่าสุดนี่อืม
เออนั่นล่ะ อันนี้ลายแม่ยายบอกว่าให้ส่งมันอีกแม่หนึ่งแปด
ค่ะ
บัดนี้เอาคอยมันเป็นเจ้าหยามเก่าบ่ก็เลยว่า อันบ่แม่นหยามเก่าบ่เนาะเลยแซวแล้วแซวเล่าแต่ผู้เฒ่าเนาะแปดสิบเอ็ดปีเนาะผู้บ่าว
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เอาไปเอามา ก็เลยว่าเมื่อใดก็หนึ่งแปดเมื่อใดแม่ยายก็บอกหนึ่งแปด
อื
บอกตัวเดียวนั่น มาดิก็เลยก็เลยถึงมือมาอันนี้ยายซ่อนก็มาเสริมเราอีกอันสองร้อยพี่เคยซื้อสามร้อยเป็นแล้วซื้อหนึ่งแปดร้อยก็ร้อยแล้วมาซื้อแปดหนึ่งห้าสิบบาทก็ห้าสิบบาทก็ได้
อื
บ้านนี้งวดรุ่นเลขหลังจากเลขออกได้สองมือฟันอีก
ม มาอีก
ว่ามันใหญ่มาให้สองสามเหมือน
งวดนี้
แม่นงวดสิมานี่
อืมเพิ่นบอกบ่ค่ะว่ายายเฒ่ามาบอกนี่เพิ่นบอกบนหรือล่าง
แม่น อันบ่รู้แล้วล่องว่าต้อง
แต่แต่แต่ละงวดบ่เคยบอกบนบอกล่าง
แม่น บอแล้วบ่บอก
สรุปว่าให้สองงวดแล้ว
เออเราให้สองงวดแล้ว
งวดนี้ถ้าเขาเป็นงวดที่สาม
นี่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 งวดที่สามมันนี่ก็เล็กผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเลยบอกว่าไปถามผู้ใดผู้ใดมีแต่ว่าผีน่ะเต็มที่น่ะบอกสามงวด
ค่ะแม่
อันผีมาบอกว่าสั้น
ค่ะ
อันนี้ก็เลยว่าเมื่อใดก็อีหลาอันแม่ใหญ่มาบอกอีพ่ออีกแล้วให้โซ่มันอีแน่สองสามนี่งวดสิมานี่
อืม อืมงวดวัน
เมื่อใดก็สองสามเมื่อใดก็สองสาม
งวดวัน เอามาบอกหลายมือแล้วบ่แม่ย้ำอยู่กับตะข้ามเก่า
ค่ะ แล้วแล้วบอกแล้วก็ย้ำแต่คำเก่าจนฮอดมือนี่แต่ก็เลขออกได้สองมือแล้วเลขเลขหนึ่งแปดได้แปดหนึ่งออก
อ๋อเพิ่นบอกแต่ต่องวด
เออบอกตัวตรงงวดอะนะ
อืมสองสามหางเดียว
อันนี้ เออ พี่ก็เลยว่าผู้ใดก็ซื้อซื้อพี่ก็มีแต่เป็นคนบอกแต่ว่าพี่สิบ่ซื้อว่าพี่ซื้อบ่ได้คันพี่ซื้อนี่มันสิเพี้ยน
จ้าบ่เป็นหยังค่ะมาแบ่งปัน
อ่ะ นั่นล่ะ
เอฟ ซี ก็ได้ เอฟ ซี สองเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจ
ค่ะแม่น
ถ้าเพิ่นถูกเพิ่นก็จะทำบุญนำนะคะ
เออจะเพิ่งต้องไปแล้วให้
บ่อันให้พี่นะแม่ค่ะ
อ๋อค่ะแต่ว่าเป็นงานกันแล้วแต่ศรัทธาแบบว่า
ค่ะ
อันถ้าเกิดว่า
เป็นหยังคือบ่อยากให้ทำบุญให้ยายเฒ่าย่าน
เพราะว่าเดี๋ยวสิบ่มาบอกเลขเขาอีกกันว่าแล้ว
อ๋อ <laughs> ย่านยายเฒ่าสิบ่มาบอกอีก
เพราะว่าเราทำบุญคือคำโบราณเขาบอกว่าถ้าถ้าเขาทำบุญไปให้เราแล้ว
เอาสิ
บานนี้เราไปเกิดแล้วสิบ่มาให้โซ่เขาอีกก็เลยว่า
อ๋ออืมเป็นความเชื่อ
พอเจ้าคือว่าให้อันเราบอกอันนี้ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เนี่ย
อืมอืม
ก็เลยว่าคันจะให้ลูกหลานคันจะให้ลูกหลานรวยก็ให้อันให้เลขอันอันเนาะจุนเนาะน่าจะให้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะจุนเนาะ
อื
เออนั่นล่ะบอก
ม
เราตายไปตาเราเป็นเด็กหน่อยเป็นแม่
ตายแต่น้อยๆ
ไม่ไงแม่
ตายแต่โดนแล้ว
เมียก็ตายแม่ก็ตายแต่บ่มาเข้าฝันเล่าจักเทื่อ
อืม
ก็ผู้สิมาเข้าฝันให้เป็นแม่ไงซื้อแม่ไงพก
จ้า อ๋อ
แม่เราซื้อแม่ไงทุบ
อื
แม่เราซื้อแม่ทุบ
ม
แม่ไงเราซื้อแม่ไงพก
จ้า
แบบว่าลูกเคยลูกเคยไงแล้วมักเป็นคนทำบุญทำทานบ่เศร้า
จ้า
แต่พี่สาวบ่มีลูก
คนที่ตายนี่ชื่อคุณยาย
คม
คุณยายพรมตายหลายปีแล้ว
อ่ะ หลายแต่ตอนเราเป็นนักตรีแต่ท้องอายุแปดสิบเอ็ดปี
อื
เราเราเราไปจังไดจังมาเข้าฝันแบบ
ม ตอนตอนนั้นตายแล้วอายุเท่าไหร่ก็พี่
ผู้ใด
เอ่อคุณยายพรมเนี่ย
เออจื้อผู้ใดผู้ใหญ่แล้วก็จื้อผู้ใด
จ้า
เราหูแต่ว่าแม่ใหญ่เราซื้อแม่ใหญ่ป้มเราจำได้ตอนเราเป็นเด็กน้อย
อื มงวดนี้บอกสองสามหางเดียว
อ่า ให้ได้แน่ละค่อยเนาะ
ค่ะให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อค่ะ
เพราะว่าข้าเจ้าอันข้าเจ้าบอกสองงวดติดต่อกันแล้วแล้วบอกแค่ตัวเดียว
อืมย้ำ
แต่ว่าคิดว่าฝันมามันสิตรงมานั่น
บอกตั้งแต่ต้องงวดงวดใดบอกแล้วก็สิย้ำอยู่จังซี่แมันบ่คะแม่
แม่น แม่นแม่นแม่นแล้วก็สิย้ำผู้เฒ่าไหม
บอกหนึ่งแปดออกแปดหนึ่งแต่ว่างวดนั้นบอกสองหกก็ออกสองหกตรงตรง
ออกสองหก
สองหกตรงตรงๆแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ออกตกกลับ
แม่น ออกกลับ
งวดนี้ก็บ่รู้เนาะว่าจะเป็นตัวตรงหรือตัวกลับ
อ่า ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ได้ดวงไปดวงมา
แต่ว่าสองงวดซ้อนน่ะเป็นบน
อัน
ทั้งหมด
พี่ก็บ่รู้กันพี่บ่ค่อยเล่นเลข
แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งกับเป็นบนสองหกก็เป็นบนงวดนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเป็นแนวทาง
บอก เนาะ แม่นเพิ่นบอกตัวเดียวแม้ว่าเป็นตานั้นดอก
ค่ะเป็นตา
เข้าเป็นตาเสี่ยงอยู่ดอกเพราะว่าผีน่ะก็เด็กกี้ก็บอกว่าเกินสามงวด
ค่ะเป็นตาลงทุน บ่เกิน แม่นค่ะบ่เกินสาม
โบราณเพิ่นว่าแต่เพิ่นสิมาให้โชคเนาะ
แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าอย่าฟ้าวไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นย้านเพิ่นบ่มาบอก
พี่นี่แหละเป็นคนเบาเพราะว่าพี่จะเป็นคนที่แบบว่า
อ๋อ
โบราณพี่จะเชื่อคำโบราณ
แล้วคุณพี่ไปเฮ็ดบุญไสมาค่ะ
อันนี้พี่พี่เป็นวัดพนมทองกับพี่งานปริวาสเมื่อนี้เมื่อสุดท้าย
อ๋อ ค่ะ
พี่ที่ไปรับไอ้ไม่ออกเพราะว่ารถพี่คันนี้นี่
ค่ะ
จะนำพาญาติธรรม
อื
ไปทำบุญทุกวัดไม่คิดค่าน้ำมัน
ม อ๋อพี่เป็นสายบุญ
ค่ะแมน
สายบุญคือกัน
พี่ไม่คิดค่าน้ำมันกับมีเจ้ามีหน้าที่เอาเอาแค่ใจเจ้าไป
ค่ะค่ะ
เข้าที่ไปรับไปส่งเพิ่น อะไร
อ๋อ
ขอแต่ว่าเจ้าใจไปก็ต้องแม่นบ่มีเงินเจ้าก็บ่ต้องไปขอแต่ว่าเจ้ามีใจไป
ค่ะ ค่ะ
อ่า เพราะว่าพี่จะเป็นคนที่แบบ
อาโมทนาบุญนำเด้อค่ะ
เออ แล้วก็จะถือแตงโมไปถวายเองเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำมันหอมตาทองสุก
อ๋อ
ที่พี่มาส่งหนูเพราะว่าพี่เป็นหมอยา
อ๋อที่มาส่งอ๋อ
แต่นี่ นี่
อาๆๆอ่ารีวิวได้ค่ะรีวิวได้
อ่า นี่น้ำมันหอมตาทองสุกนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์อ่าตอนนี้สิภาษาหาบลือ
ค่ะ
โมจากบ้านน้องแสงตะบุญนาเลี้ยงบ่
ลูก
เบิดบ้านบ่มีผู้ว่าใส่ทั้งเลยอยากนี่ลองเบิ่งตามมือมา อ่ะ
ใช้ประโยชน์หยังอ่าโฆ
ทั้งดมทั้งนวด
โฆษณาให้เอฟ
เอาดม
ซี นะ
เอานั่งตั้งกล้องเลยเดี๋ยวพี่จะทำให้
ไม่ไม่หนูจะให้พี่รีวิวผ่านอันนี้ถ้า เอฟ ซี สนใจพี่ก็บอกเบอร์โทรกันไปเลย
ตัวนี้มันจะไม่เหนียวหนาไม่เปื้อนผ้าซึมเร็วเย็นนานหอมนาน
อื
ตัวนี้จะไม่เหนียวหนาเพราะว่ามันแตกต่างจากยาหม่องท้องตลาดคือไม่เหนียวหนาไม่เปื้อนเสื้อผ้าซึมเร็วเย็นนานนะเพราะว่ายาตัวนี้มันเกิดจากนักบวชพระคุณนักบวชทั้งหมดพี่ชายพ่ออยู่เป็นพระครูไพบูลย์เจริญสารที่วัดปางกู่รักษาคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นวดตั้งแต่หัวจนเท้า คนที่เป็นใหม่ๆวันที่แปดจะลุกนั่งได้ตั้งแต่หัวจนเท้าเช้าเย็นเช้าเย็นเรียบปีเสือื
อ ม
เพราะว่าพี่เปิดตัวอย่างมาหาปีที่หา ก่อนที่พี่จะปกติพี่จะทำงานในส่วนงานของราชการ
ค่ะ
เป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นจะเป็นระดับขั้นผอแล้วพี่ลาออกจากงาน
ค่ะ
พี่เป็นนักบวชกว่าห้าปีบวชชี
ค่ะ อืม
พี่จะไม่ได้อยากตีพ่อและยัดเยียดพ่อแล้วเป็นพยาบาลสองสมัยแต่ท่องนี่เอาซื้อพ่อขึ้นหัว
ค่ะ อ๋อซื้อพอ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นสู่รุ่นพี่ชายพ่อน่ะแกมรณะแล้วก็เลยมาตัดทองมาสืบทอดต่อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยาหม่องทั้งดมทั้งนวดมันเลยพิเศษคือมีพุทธคุณไว้เหนือหัวใครจะใช้ยกมือใส่หัวมีปาฏิหาริย์ขอค่ะ
ไปดี
ตอนนี้ขายดิบขายดีมาจนอ่า ตอนนี้คนไทยนำเข้าไปหรือคนต่างชาตินำเข้าไปก็ไปดังอยู่ประเทศลาวเขาไปประมาณพันคนรู้แล้วแล้วก็ออสเตรเลียญี่ปุ่นพม่าลาว
ค่ะ
อ่าแล้วก็เกาหลีไปมาแล้วคนไทยนำเข้าเขาก็สร้างแต่ว่าเมืองไทยนี่ เมืองไทยนี่ก็ต้องบอกถึงเพราะว่าตัวแทนจำหน่ายที่
ค่ะ
มีทั่วประเทศ
ขวดนี่จองนนทิยาจ้ะ
อ่า เดี๋ยวจะจะให้จะให้จะให้ใช้ดูแนะนำวิธีใช้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทาเฉยๆ
ค่ะเอา
แต่เราอยู่แบบพอเพียงแล้วก็เดินทางสายธรรมตัวนี้สีฟ้าหมายถึงคุณธรรม หมายถึงความใจกว้าง สีใสหมายถึง
ค่ะ
ถึงมันจะใสขาวความบริสุทธิ์ แต่ว่ามากด้วยฤทธิ์
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไปบูชาถ้าเกิดว่าไปวัดไปไหว้ไปสิเด้อยกมือใส่หัว ตอนพระเพิ่นสวดบทสักคตว่าแล้วปวดช่างช่างโคหรือสุขปริต ยกมือใส่หัวพระเวลาถึงสองร้อยยี่สิบข้อ เวลาเพิ่นสวดบทสักคตวาหรือโพชชังคปริตหรือโพชชังโคนี่คาถารักษาโรคแล้ว เพิ่นเอามือใส่หัวเปิดฟ้า
ค่ะ
นำไปท่านางขังค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าทาง
ปวดขาปวดหัวเข่านี่ก็ได้แม่นบ่พี่ลุง
ครบจักรวาลเส้นเอ็นตึงปวดหัวไมเกรนความดันปวดเผื่นคัน ขี่เข็บแม่งอดตอดแต้มตอดจับไปแม่กระทั่ง
อืม
เป็นไข้ชุบผ้าสีน้ำปั้นหมาดๆแล้วก็หยดยายาใส่อย่างเงี้ยใส่
ครับกับบางไม้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของคุณลุงนะครับ ที่ ยายตายนั่นแล้วมาบอกนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ก็สิขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตายนั่นแล้วมาบอกเลขลูก สองหกหนึ่งแปดถูกว่าสองงวดซ้อนนะครับงวดนี้ก็บอกอีกแล้วงวดวันที่สิบหกเมษายน หกเจ็ดนะครับ บอกครั้งเดียวนะครับ สองสามนะครับ สองสามครั้งเดียวนะครับ มีเท่านี้นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ถือว่าอยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อๆไปทำคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ